โอเคมาเดี๋ยวเราจะพาไป เอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายกันอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะอันนี้ของพี่อันนี้ของพี่ อ่ะแกพกปืนไปกระบอกหนึ่ง
แล้วก็ส่วนนะพี่ เฮ้ยพี่ผมหยิบไม่ได้อ่ะ
เออ อ่า
มันน่าจะเป็นของพี่คนเดียวแล้วล่ะ
ฮ่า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  เอาล่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราทองไปขายก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ได้เลยพี่
โอเคเราได้ตังค์มาแล้วจากนั้นเราก็จะไปซื้อถ่านหินเหมือนเดิมเพื่อออกเดินทางนายเก็บเอ่อกระดาษตรงนั้นไปเผาเลย
ครับ
กระดาษหนังสือพิมพ์นายเก็บหมดหรือยัง
หมดแล้วพี่
เออนายมีตังค์ห้าสิบบาทเท่ากันเหรอ
ยี่สิบครับ
อ๋อนายมียี่สิบสินะ
ก็
อันนี้หินของนายเหรอที่พื้นเนี่ยทำไมฉันเก็บไม่ได้
อ้าวแล้วผมเก็บหินใครมา
นายน่าจะเก็บหินฉันไปนะโอเคไม่เป็นไร มาฉันเอามาแล้วคิดว่าหินสองก้อนก็น่าจะพอเอาล่ะเราจะเอ็นเกมนี้โดยวิธีการง่ายๆนะเจ้าเพลง
คือ
ก็คือเราจะเดินทางไปให้ได้ หนึ่งหมื่น เมตรตลอดเวลา
ไปนะ
Let's go หวังว่าเราจะไม่ต้องใช้อาวุธปืนที่เรามีกันนะเพื่อน
แวะไหม
ไม่ว่าฉันจะมุ่งหน้ายาวไปเพราะเดี๋ยวเวลาฟ้ามืดเฮ้ยแต่แวะได้แวะได้แวะได้ผมจะไม่มืด เอาละแต่ว่าถ้ามืดนายจะต้องวิ่งเข้าเมืองเท่านั้น มาเดี๋ยวฉันจะยิงแล้วนายก็จัดการเก็บศพมันไปเผาเลย
ได้เลยพี่
เอาไปเอาไปใช้ฌาปนกิจได้เลยเดี๋ยวฉันจะยิงให้หมดเลย เฮ้ยออกมาพวกซอมบี้ เออ เฮ้ยออกมานี่เพียบเลยเอานายเก็บศพได้เลย
ว้าวอิ่มหนำสำราญ
เฮ้ย อันนี้เราเก็บได้ไหมอันนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยรูปพงรูปภาพเก็บไปด้วยมันเอาไปขายได้นะเพื่อน ไปบ้านอีกหลังหนึ่ง ไอ้เสียกิจปืนโตมาแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่กีดบ้านนู้นไฟไหม้
ปล่อยมัน เราไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นน่ะ มาฉันจะฉันจะช่วยนายเองโอ้ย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 ฉันโดนกัดฉันโดนกัดกัดเด้อกัดเด้อกัดเด้อเลือดลดเลยเลือดลดเลยเฮ้ยเลือดฉันลดเพื่อน
อืมมาได้
เลือดฉันจะหมดตัวแล้วเพื่อนเพื่อนเก็บไปเลยเพื่อน โอเคคิดว่าน่าจะพอแล้วไปเอาไปเผากันดีกว่า
เขา
เอาให้หมดเลยเพื่อนโยนศพออกมารัวๆรัวๆเลยเดี๋ยวฉันจะช่วยยืนตรงนั้นเลยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วกดปล่อยศพได้เลยมันจะเด้งเข้าไปเลย
คือผมไม่แน่ใจว่าผมหยิบอะไรมาบ้างไงพี่
เฮ้ยทำไมนายพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อนอ่ะนายจัดการไปเดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือเอง ปูนปูนกระจึกกระชักปูนปูนเฮ้ยฉันลืมอ่ะเพื่อน
อะไรพี่ ว่าไงพี่
ฉันลืมกดออด ฮ่าฮ่า
อุ้ยกดได้ด้วย
ฮ่าฮ่า
กดไงอะพี่
ไปไปไปเฮ้ยฟ้าใกล้มืดจังหวะ
น่าจะ
เฮ้ยของมันแปะบนรถได้นะกดตัวแซดแปะได้นะลืมบอก
ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วพี่
เออนายดูนาฬิกาตรงไหนวะ
ซ้ายมือ เห็นไหม
อ๋อฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว โอเคโอเค
นั่นแหละ
เราจะจอดตรงนี้ก่อนเรามีที่ขายของพอดีเลยเพื่อน มาเร็ว
เออพี่ซอมบี้โอ้โหเย่เบบี้
เฮ้ ย สู้เขาสู้เขาไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ยเบบี้ โอ้ย
แล้วพี่ยิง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 
เอ้ยหมาป่าดูได้
อ๋อมันตายหมดแล้วน้อง
โอเคพี่
เดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้มีผ้าพันแผลพอดีเลย เราออกมาก่อน
เย่
เราไม่มีอะไรในตัวเลยอ่ะเราจะซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย เอ่อเกาะไหลเราซื้อผ้าพันแผล
อืม
รู้สึกว่าผ้าพันแผลนี่น่าจะใช้ได้หลายสถานการณ์นะ
ถ้าแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะใช้ผ้าพันแผลกับตัวเองก่อนนะเพราะว่าเลือดฉันจะหมดนะ ฉันมีเงินอยู่ห้าสิบบาทนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพยายามเก็บ ซื้อผ้าพันแผลไว้หมดเลยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะบาดเจ็บง่าย <laughs>
คงจะเป็นเช่นนั้นอ๋อมีที่ขายใช่ไหมพี่อ๋อลืมเลย
ใช่ใช่ใช่
เอาอันนี้ไปขาย แต่มันเป็นขยะพี่มันขายได้ไหมเนี่ย
ขายได้หมดนะ มาเดี๋ยวฉันเอาไปขายให้ มาดูกันว่าการน้ำงงๆนี้ราคากี่บาท ปึ้งห้าบาทเนี่ยว้าวรวยกันเลยทีเดียว โอ้
ปึ้งห้าบาทเหมือนกัน
นายเก็บเลย นายเก็บไปเลยนายจะได้ไปซื้อปืนอ่ะไปเถอะเราต้องรีบออกเดินทางแล้วฟ้าใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเราจะลำบากกันนะ เพราะเรา
ได้เลยพี่
เราเดินทางมายังไม่ถึงหนึ่งพันเท่าไหร่เนี่ยเราเดินทางมาเท่าไหร่แล้ววะ เอ่อก็ไกลอยู่นะสองพันเมตรอีกตั้งแปดพันเมตรน้องแล้วเร็วไว้เดี๋ยวมันมืดแล้วมันจะมนุษย์หมาป่าโผล่เร็ว
อันนึงพี่ ขอผ้าพันแผลอันนึง
ได้เลย
มาแล้วไปพวกเราพร้อมที่จะไปกันมานานแล้วพี่
ไปเลยนายขับเลย
อ้าวโอเคไป
เพราะว่าฉันคือพลปืน เฮ้ย
บูบู
ยี่แย่แล้วห้ามจอดเด็ดขาดนะเพื่อน
ได้เลย
คืนนี้คืนนี้พระจันทร์แดงด้วยโอ้ ถ้าอย่างนั้นแวมไพร์มันจะโผล่
โอ้
งั้นเราต้องระวังทุกคนเราต้องระวังเราต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนาทีนี้ใครก็ไม่น่าไว้ใจ หรือว่าจริงๆแล้วคนขับรถของเรามันคือแวมไพร์อาจจะเป็นไปได้ เฮ้ยเอาเลยเว้ยหมาป่าหอนเว้ย
เออเออ
ตอนนี้เป็นหมาป่าเดียวดาย
บ
เฮ้ย
ู
ไก่ยังไก่ยังโอ้โหเราเดินทางมาได้น้อยมากเลยอ่ะ เราต้องเดินทางไปที่ หนึ่งหมื่น เมตรแรกให้ได้ก่อน เป้าหมายของเราอยู่ที่ แปดหมื่น เมตรนะน้องชาย
ได้เลยพี่
โอ้ยมันน่ากลัวมากเลยอ่ะแต่ถ้าเราไม่จอดนะเราจะปลอดภัยจำเอาไว้ว่าเราต้องพยายามตุนเสบียงฟืนไฟเอาไว้เพื่อเดินทางในยามค่ำคืนนะ สำหรับตอนกลางวันนั้นเราสามารถแวะเพื่อที่จะฟาร์มอะไรก็ได้แต่กลางคืนนี่ห้ามเด็ดขาดเพราะมันอันตรายเหลือเกินอ่ะ
ไม่ต้องห่วง ครับผม
ดีมากเลยอ่ะเจ้าคาวบอยน้อย
ฟิวเราเริ่มลดแล้วพี่
ใช่แล้วเราจะพอพอพออยู่มั้งเหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วอีกนิดเดียวน้องชายถ้าเราเข้าไปได้เราจะมีเงินมหาศาลเลยเพราะว่าในป้อมปืนอ่ะมันจะมีปืนอัตโนมัติที่ยิงแล้วก็ปกป้องเราจากเหล่ามนุษย์หมาป่าแล้วก็แวมไพร์ด้วย โอ้ยหมู่
เฮ้ยพี่
หมู่บ้านนี้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมู่บ้านนี้ ถูกซอมบี้บุกแล้วก็ไฟลุกไหม้ น่าสงสารจังเลย
โอ้
โอ้ซอมบี้วิ่งซอมบี้
โอ้ยซอมบี้เต็มเลย
สักวันหนึ่งฉันจะหาวัคซีนมารักษาพวกนายนะเพื่อน เอาละเราเดินทางไปที่ แปดพันสามร้อย แล้วเราน่าจะใกล้แล้วแหละใกล้ที่จะเจอประตูเมืองหรือยังวะนะมันเจอหรือยังเนี่ยเฮ้ย
รีบๆแล้วพี่รีบ
เฮ้ยเจอแล้วประตูเมืองเดี๋ยวนายเตรียมจอดได้เลย
อุ้ยแวมไพร์
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเรา เราเข้าไปข้างในแล้วเราจะปลอดภัย เราจอดด้านในแล้วเดี๋ยวเรารอเก็บศพพวกมันไปขายได้ด้วยน้องชายจอดเลย
ตอนแล้วพี่
กระโดดออกไปแล้วมา เออเดี๋ยวเราดูก่อนโอ้ยได้แล้วหนึ่งศพไปไง เก็บเก็บ
ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นี่มันอยู่ใต้รถ
โอ้
เก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยแล้วอย่าลืมว่าแบบเนี้ยมันสามารถขี่ม้าได้ด้วยน้องชาย
เยโด
เฮ้ยเฮ้ยโจรโจรเพียบเลยน้องชาย
ทำยังไงพี่
เฮ้ยศพโจรเดี๋ยวพี่เก็บก่อน ศพโจรอ่ะเราสามารถเอาไปขึ้นค่าหัวได้เอ้า มันตายหมดแล้วมันหมดเวลา
ไม่
อ่าเดี๋ยวนี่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 นายมานี่เร็ว เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้นายมาฉันจะแบ่งค่าหัวให้นาย
อะไรพี่
เดินมาหาฉันเร็วฉันอยู่ตรงนี้
ไหน มาแล้ว
เอาละฉันจะอันสตอมาหนึ่งตัว นายเอาเข้าไปส่งเลยในสำนักงานในอำเภอเนี่ย
โอ้
นายจะได้ตังค์ด้วย
สวัสดีครับ เอาโจรเอาเอาโจเอาโจรมาส่งครับ
โอ้ได้ตั้งสามสิบห้าไปไงรวยเลยพอซื้อปืนยัง
อู้ สวยเละ
นายมีตังค์เท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้สิพี่สามสิบห้า
เออไม่น่าพอนะเพื่อน
<laughs>
ฉันสามารถให้นายได้อีกตัวหนึ่งนะสนใจไหม
อู้ จะดีนะ
มามาเอาไป ฉันวางศพไว้ข้างในนะ นายจัดการได้เลย
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูกันว่าตรงอื่นมันมีอะไรขายอีกบ้าง เมื่อกี้เรามีศพแวมไพร์มาด้วยอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราเอาศพแวมไพร์ไปขายก่อน ถ้าจำไม่ผิดนี่ศพแวมไพร์ก็หลายตังค์อยู่นะ ซึ่งตอนนี้น้องเพลงของเราก็น่าจะซื้อ อ่าปืนได้แล้วสักหนึ่งกระบอกอะ อ่ะแวมไพร์มานี่ แวมไพร์นี่ได้สิบห้าบาทเองโอ้โหถูกกว่าโจรอีกอะ เอาล่ะน้องชายเดี๋ยวพี่เอาเฮ้ยจะเอาไปไหนเอาไปขายเหรอ เอาไปลองที่ขายได้ป่ะ
<laughs> ลองดูพี่
น้องม้าแต่ว่ามันทำเอาไปทำฟืนได้นะขายไม่ได้น้องชาย
โอ้ ไม่เป็นไรพี่
ขายไม่ได้ขี่ก็ไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตุนกระสุนกันเพิ่มนายซื้อปืนอะไรอะ
ซื้อปืนอะไรดีอะพี่ลูกซองดีกว่าไหม่
เอ อลูกซองแรงกว่านะ ถ้าตังนายพอเจ็ดสิบพอดีโอเคพออยู่
ลูก เหลือยี่สิบ
เฮ้ยนายจะถือใส่กระเป๋าทำไมอะนายก็ถือติดตัวไปเลย
เอาเหรอ
ใช่นายถือติดตัวได้เลยน้อง
โอเคพี่
โอเคเราจะซื้อกระสุนติดไปสอง ตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วเหลือตังค์ยี่สิบห้าแล้วก็เฮ้ยไปดูฟืนไฟหน่อยดิมันขาดเท่าไหร่อ่ะ มีเงินพอซื้อไหม
สักครู่นะครับ
เฮ้ยแย่แล้วที่นี่ไม่มีฟืนขาย
ไม่
เอาละน้อง
เราเหลือขีดแล้วอะหนึ่งสองสองขีดครึ่งพี่
น้องเอาค้อนมาทุบม้าเลยน้อง นายต้องทุบม้าเพื่อฆ่าพวกมันแล้วมันไปทำฟืนแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ
มันทุบไม่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ โอเค
มันทำได้เพียงแดก
โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันเอาปืนยิงเอง นั่นไงทุบได้อยู่เลือดรถ
อุ้ย ได้แล้ว
นายทุบมันไม่โดนเอง
โอเค
โอเคพอแล้วนายทุบตัวต่อไป เดี๋ยวฉันจะเอาไปใส่ฟืน
ออกมาขอโทษนะ
หวังว่ามันจะเพียงพอให้เรานะ ฮึบ เดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้นะน้องม้าโอ้โหเพิ่มฟืนมานิดเดียวเองอะ
ตายแล้วพี่
หรือเราสามารถเอาม้าสดใส่ได้วะ
ลองดูสิ
นายลองดูดินายขี่มันได้ปะตัวที่ยังไม่ตาย
ได้พี่
เฮ้ย
พี่เอา
ไหนอะ
พี่ปล่อยก่อน เอา
ปล่อยแล้ว เฮ้ย
นี่ที่ที่กับกับ
ทำไมฉันขี่ไม่ได้อะ
นี่กับ แป๊บนึงนะอ่ะพี่ลองกระโดด
ฮึบ โอเคได้แล้ว
นี่ไง
โอเคเราจะจอดม้าไว้บนนี้เพื่อเอาไว้ขี่หนึ่งตัวพอ เออเราต้องแปะ
มาจะไม่ไหล
เราต้องแปะม้าไว้แปะนี่แปะแล้วโอเค ไปเลย let's go เราต้องรีบเดินทางแล้วน้องตอนนี้บ่ายกว่าแล้วโอ้โหบ่ายสามแล้ว โอ้ยเวลามันเดินเร็วจังเลยวะ
ไม่ อุ้ยพี่สี่โมงแล้ว
โอ้เวลาเดินเร็วมากเลยต้องรีบกดปูนปูน เยี่ยมมาก เอาละถ้าเราเจอโจรเราจะแวะจับโจรเพราะว่าโจรมาราคาดีมากเลย แต่ถ้าเราไม่เจอโจรเราก็อาจจะขายเพื่อนแทน คนขายเพื่อนคือฉันเอง <laughs>
ไม่นะ
ดูจากปริมาณของฟืนของเราแล้วเนี่ยไม่น่าจะไปถึงเมืองต่อไปได้แน่ๆเลยอะ รู้สึกว่าเราซื้อฟืนมาน้อยเกินไปแล้วอะแต่เมืองเมื่อกี้ดันไม่มีฟืนขายโอ้ไม่นะ ถ่านหินสุดที่รักของฉัน เท่าไหร่แล้วอะ หนึ่งหมื่นสองพันเองอะหนึ่งหมื่นสามพัน เรายังขาดอีกเจ็ดพันเราจะไปถึงไหม เอาใจช่วยกันด้วยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยน้องชายน้องชายจอจอโจรโจรด้านขวามือ โจรเพียบเลยโจรเพียบเลยระวังระวังมันยิงเราด้วยโอ้ยมันยิงมันยิงรอมันเข้ามาใกล้ก่อนน้อง
มา
โอเคพี่เด็ดหัวมาแล้วตัวหนึ่ง
สวย
สวยสวยเดี๋ยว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  พี่ไปล่อมาก่อนพี่ไปล่อเอ้ยมาแล้วมาแล้วค่อยๆยิง ปืนนายต้องยิงใกล้ๆนิดนึง ปึ๊บปึ๊บเอาว้าวว้าว เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงยิงเฮ้ยเอาไม่นะ
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดขี่ม้า อ้า
เฮ้ยอย่าตายนะนายตายหรือเปล่า
ผมตายพี่
ไม่นะ รอบที่แล้วเราพลาดเราซื้อถ่านหินน้อยเกินไปทำให้เราลุกลี้ลุกลนมารอบนี้เราซื้อถ่านหินไปสามก้อนเลยตึงๆหวังว่ามันจะพอไปถึงเมืองสองและในเมืองสองมันจะมีขายให้กับเราอีกนะ เอานี่น้องชายพี่เอามาให้แล้วหนึ่งอันเอาใส่เลยนั่นเอามันไปลอยอะไรอยู่นะมันนะ
เอ้ อึ๊บ
เออโอเคไอ้ก้อนหนึ่งไปเลยไปเลย พอ
ไปปูน
เอากดด้วยปูนปูน อย่าลืมว่าถ้าเราเจอโจรเราจะฆ่าโจรแต่ถ้าเราไม่เจอโจร เราจะอัดยาวเลย เพราะว่าตัวพวกธรรมดานี่มันขายได้ราคาถูกมากเลยอะ
ข้างหน้าโจรหรือเปล่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะใช่ป่ะเห็นม้าเฮ้ยเฮ้ยมีแต่ม้าว่ะไม่ใช่ว่ะน้องชาย ไปเลยเฮ้ยด้านซ้ายมีร้านขายของแต่ช่างมันเราไม่มีตังค์ตอนนี้ อุ้ยหมาเพียบเอ้ยทำไมน้องชายเหยียบม้าโอ้โหขับรถเหยียบม้า เฮ้ยใจร้าย ตอนนี้เพิ่งเที่ยงตรงเรายังพอมีเวลาอยู่น้องชาย คิดว่าเรายังเดินทางไปได้อีก
ครับ
วันนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ไม่เจออะไรเลยอะระหว่างทางที่มา โจรป่าก็ไม่มีบ้านคนก็ไม่มี
เออ
เหงาจังเลยอะนะ หรือว่าจริงๆแล้วพวกเขากลัวปืนในมือของฉันหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าฉันถือปืนอยู่เขาก็เลยไม่กล้าออกมาไงเพราะว่าฉันคือสุดยอดตำรวจนะฉันคือผู้หมวดกีดเปี้ยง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 ยิงอะไรวะน่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นพี่ พี่
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านเรายังมีเวลาแวะไหม
น้ำมันจะหมด
ได้ได้ได้ฉันมีน้ำมันอยู่ แต่ว่าตอนนี้เวลาเวลา
โอเค
เราอาจจะแวะที่นี่ก่อนไหมเพื่อเอาศพแล้วก็เอาศพมันมาไปเผาเพื่อประหยัดฟืน
ได้เลยพี่
เดี๋ยวเพื่อเมืองต่อไปไม่มีฟืน มาแล้วมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้ว
โอ้โหเจอเยอะ
ยิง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  ยิงเก็บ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 ศพไปเลยเฮ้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 ยเยอะว่ะเยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
มันติดขอบมันติดขอบ
โว้โว้โว้มันเยอะมากเลยน้องชายระวังนะระวังเจ็บตัว
นี่แน่
เดี๋ยวข้างล่างพี่เคลียร์ให้ นี่นี่นี่ล้มไม่หมดล้มไม่หมดโอเค โอเคข้างล่างพี่เคลียร์แล้วน้อง โอเคน้องเก็บเข้าเตาเผาเลย เราเราจะเอาแค่นี้พอนะเราไม่เอาเข้าไปด้านในแล้วอันตรายว่ะ
ได้เลยครับ
เปลืองเลือดเปลืองกระสุนมากเลย พอเราเอาแค่พอเดินทางไปถึงเมืองต่อไปพอ ไปเลยน่าจะถึงแล้วแหละ ลาก่อนนะชาวเมืองเอาไว้เอ่อข้ามีกระสุนเยอะกว่านี้ข้าจะมาช่วย โอ้โดนเหยียบตายเลย แล้วนายต้องสังเกตให้ดีนะเมืองบางเมืองอ่ะมันมีแต่โจรก็มี มันเคยไล่ยิงฉันด้วยฉันเคยโดนไล่ยิงมาแล้วเฮ้ยตอนนี้หกโมงเป็นเวลาดีมากที่เราจะเข้าเมือง
โอ้
ว้าวเพราะว่าฟ้ามืดแล้วเราก็จะได้ไปเก็บพวกโจรพวกอะไรมาขายกัน
เย้
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีตัวอะไรออกมานะ เฮ้ยฉันเห็นเหมือนโจรเฮ้ยโจรเราแบ่งกันคนละคนโอ้โจรเพียบเลยน้องโดดเลยเว้ยโดด ว้าวโจรเพียบเลย
ไป
ปึ๊บเอาไปเลยคนละสองคนละสอง
ไปโจร
ไปเลยไปเลยอุ้ย ดีเฮ้ยฉันจองม้าสีขาวนะ
ได้เลยพี่
เอาเลยนายขายให้หมดเลยเท่านี้นายก็น่าจะมีเงินมากพอที่จะซื้อปืนได้แล้วอ่ะต่อไปก็ตาฉัน
ผมว่า
เปิบ
ผมซื้อปืนพกดีกว่า
เปิบ เฮ้ยแต่ว่าเอาแต่ปืนพกมันยิงเร็วกว่าใช่
ยิงไกลได้ด้วย
ใช่มันเป็น sniper นะนายจะเอาม้าสีอะไรนะฉันเอาสีขาวนะ ฉันมาแล้วนี่ฉันมีม้าด้วย
เออ สีน้ำตาลก็ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรขายบ้างดูก่อน ถ่านหินมีไหม เฮ้ยไม่มีถ่านหินเอาแก้วเหรอ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ my god แต่ว่ามันมีชุดเกราะขายแต่ชุดเกราะโคตรแพงเลย โอเคไม่มีเราก็จะไม่เอา ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราน่าจะต้องซื้อเฮ้ยกลางคืนแล้ว โอเค เดี๋ยวไอ้พวกตัวมันน่าจะมาละ คืนนี้พระจันทร์แดงเหี่ยวอ่ะเฮ้ยเป็นคืนของแวมไพร์อีกแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อกระสุนของอะไรดี ปืนนี้ก็เหลือกระสุนไม่เยอะเอาฉันเอาอย่างละหนึ่งแล้วกันนะ หนึ่งไม่น่าพอหรือเปล่า
แวมไพร์มา
ฆ่ามันเลย เอาจริงๆเราไม่ต้องฆ่าก็ได้นะ
โดน
เราแค่รอมันตาย
โดนป้อมไปแล้ว
เราแค่รอมันตายก็ได้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยอะเก็บศพมันไปขายอย่างเดียว ได้ตัวตั้งสิบห้าบาทเนี่ย เอ่อฉันว่าฉันจะซื้อยาติดไปสักสองอัน เฮ้ยน้องชายที่ด้านนอกมีศพเพียบเลยเนี่ยข้างกำแพงอะ
จริงเหรอ
จริงเนี่ย ไหนอะมันยิงไว้ตรงไหนอะ
มันยิงข้างหลังพี่
เหรอมันยิงข้างในเหรอ
อืมผมได้ศพ ใช่ใช่ใช่ มีตัวเดียวเอง เฮ้ย
เนี่ยมันยิงอยู่นี่ไงมาอีกแล้วโอ้
มาอีกแล้ว นี่ไง ข้างใน
ฉันจะเก็บไปขายบ้างฉันจะได้รวยฉันจะกลายเป็นคนรวยจากการที่เอาตัวพวกมันไปขายแล้วพอฉันรวยฉันก็จะก่อตั้งบ้านเมืองใหม่ของฉันขึ้นมา บ้านเมืองที่ปลอดเหล่าซอมบี้และแวมไพร์ เอาล่ะเจ้าหมาน้อยไปผจญภัยกันดีกว่า อีกับกอบพี่กับกอบ เฮ้ยกี่โมงแล้วอะน้องชายใกล้สว่างยังเราควรเดินทางก่อนสว่างเพราะว่า มันจะช่วยให้เราแบบ เออเดินทางได้ไกลขึ้นเฮ้ยสว่างแล้วไม่ทันแล้วขึ้นรถแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้วช้าไปแล้ว
ไปนะ
มีมีศพอีกเปล่ามีศพอีกเปล่านายกำลังหาใช่ไหม
เปล่าพี่ ผมเลยป้าย
ไปไป ฉันไปแล้วฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวฟืนไฟเราโอ้โหน้อยมากเลย เดี๋ยวฉันมีฟืนอีกอันหนึ่งพอดี โอเค ใส่แล้วไปเลยขับรถไปโอ้โหได้มันนิดเดียวเองอะ อันนี้มันเอาไปเผาได้ไหม
บึ้น
เฮ้ยน้องม้าน้องม้าโดนรถเหยียบไม่นะ ไม่เป็นไรนะ งั้นเรามาตั้งชื่อให้ม้าของเราดีกว่าม้าสีขาวผมดำขนาดนี้แน่นอนม้าสีขาวก็ต้องชื่อ ม้านินมังกรใช่เหรอ
อา ไม่น่าใช่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจอดจอดจอด ฉันเหมือนเจออะไรไหนดูไปตรงด้านขวานั่นสิมันมีบ้านที่ล้อมรั้วอยู่ด้วย
อะไรพี่
เฮ้ยมันแปลกมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขี่ม้ามาขี่ม้ามาเอามาเลยเอามาเลยมาเลย
ผมขอเอาม้าพี่ไปนะ พี่กอบๆ
เฮ้ยมันแปลกมากเลยอ่ะ
มา ม้าลงไม่ได้ เอา
ลงได้ได้ต้องเออนายต้องอุ้มลงก่อนใช่ใช่นายต้องอุ้มลงก่อน
อุ้ม อุ้มม้า
เฮ้ยมันแปลกจริงๆอ่ะฉันไม่เคยเห็น บ้านอะไรที่มันจะล้อมรั้วไว้อย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่ระวังนะ
ไม่ต้องกลัวฉันมีปืน และปืนของฉันก็มีลูก ซึ่งลูกของปืนฉันชื่อว่าปีเตอร์
อุ้ย นี่ฟาร์มม้าหรือเปล่า
มันเหมือนจะใช่นะ ที่นี่มันจะมีอะไรแปลกๆกับเปล่า แล้วอุ้ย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 ตัวเพียบเลยแต่ตีเลยตีเลยจะได้ประหยัดกระสุนตีตี
เฮ้ยซอมบี้เต็มเลย
ตัวนู้นมีม้าหนึ่งตัวแต่ว่าเราไม่มี อ่าอานม้าเราจะขี่มันไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นม้าป่าเดี๋ยวฉันไปส่องก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยมีมีม้าอีกตัวหนึ่งไอ้สีหมอก
อะไรพี่
ว้าวนายมาเก็บของไปเอาเลย ฉันจะเอาเจ้าสีหมอกพอนี่ฉันมีเจ้าสีหมอกด้วยเป็นไง
มาแล้ว เย
อ๋อห้มาดินมังกรกับสีหมอกป่ะสีหมอกเรากลับรถของเรากันดีกว่า
อืม
เราจะเอาเจ้าสีหมอกไปด้วยอุ้ยเรามีสองตัวแล้วม้า เท่ากับเวลาเราลงไปล่าโจรเราก็จะได้แบบขี่ม้าลงไปล่าเราก็จะกลายเป็นคาวบอยเต็มตัวเนาะ
ได้แล้ว
นายอยากล่าซอมบี้แถวนี้ไปทำฟืนหน่อยไหม ฉันรู้สึกว่าฟืนเราอาจจะไม่พอนะ
ได้เลย
อ่ะเจ้าสีหมอกอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหน แปะแปะไว้เลย อู้ของเพียบเลยน่าจะไปใช้ทำฟืนได้เพียบเลยอะ ตรงนี้มีรูปปั้นราคาแพงเหรอ
ได้แล้ว
อืม ไม่น่าแพงนะ
ขายได้ห้าเหรียญเอง
เรารีบเติมฟืนแล้วออกเดินทางกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปไม่ถึงเมืองถัดไปกันนะน้องชาย
ได้เลยพี่
อย่าลืมว่าภารกิจของเราวันนี้ยังไงเราก็ต้องไปถึง แปดพัน ให้ได้ แม้ว่าเราจะเสียเวลาตรงนี้มาแล้วสามชั่วโมงก็ตาม ไป
<chuckles>
ที่เหลือนายจัดการเลยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนขับเอง โอ้สวัสดีเราน้องบี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้ว คิดว่าเราน่าจะโอ้โหไม่ถึงแน่ๆเลยน้องชายบ่ายสามเฮ้ยโจรโจร โจรโจรเพียบโจรเพียบ ยิงยิง ยิงเฮ้ยน้องน้องระวังตายน้องน้องหลบหลบไปเลยหลบไปเลย
ได้พี่
หลบเลยหลบเลย
เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายน้อง แต่แต่ภาพมันแผลเพียบเลยน้อง
ชิบหายแล้วพี่ โอ้ยไม่
น้องรอก่อนนะน้องรอก่อน
ได้เลยพี่
นี่คุณพาผมไปเสียชีวิตเพราะเจ้าโจรสองรอบแล้วนะ แต่ตอนนี้เรามีหนังสือพิมพ์เอามาตั้งเป็นโล่ไว้
โอ้วัตเตอร์
เออตอนนี้เราเจอบ้านสามหลังนะฮะแต่ว่าบ้านพวกซอมบี้ธรรมดาแล้วไม่อยากแวะเลยอะ ราคามันถูกมากเลยแล้วตอนนี้สิบโมงแล้วเราเพิ่งจะออกมาได้แค่ หนึ่งพัน เมตรเท่านั้นเอาล่ะเราจะตามหาเจ้าโจรแล้วก็จะไปแก้แค้นเฉาะหัวพวกมันเฉาะหัวพวกมัน ให้มันรู้ซึ้งซะมั่งว่า เฮ้ยหมาเพียบเลยตกใจหมาป่า เฮ้ยหมาป่าไม่เอาหมาป่าราคาไม่แพง อาจจะตามหาเจ้าโจรเท่านั้น
เฮ้ยพี่โจรโจร
ไหนอยู่ตรงไหนน้อง
ขวามือครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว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 ได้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 เดี๋ยวฉันจะลองกันนะ
พี่ยิงไกลๆได้ปะ
เปี้ยง โดนไหมอ่ะ ฉันว่ามันไกลไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะค่อยๆย่องเข้าไป
ไม่แน่
ฉันคิดว่าฉันค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆอีกสักนิดนึงน่าจะได้ โดนไหมไม่โดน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  โดนโดนโดนโอเคล่วงหนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สองไปไหนอะน้องม้า เดี๋ยวฉันขอไปจัดการตรงนู้นก่อน
ได้พี่
มาเลยมาเลย ซอมบี้เอ้ยไม่ใช่คาวบอยไม่ต้องสู้เขาด้วยปืนเนี่ยน้องเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคเราได้ม้าสองตัวแล้วน้อง
เอ้
เอาไปเลยคนละตัว นายเอาเจ้าม้านินมังกรไปแต่ฉันเจ้าเจ้าสีหมอกไปเอง
แป๊บนึงพี่ ไหนๆก็แวะละ
โอเค เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เจ้าสีหมอกดีกว่านี่มันสีน้ำตาล สีน้ำตาลเราจะตั้งชื่อว่าเจ้าเท็ดดี้นะ เท็ดดี้อยู่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยว daddy จะพาเท็ดดี้ไปเที่ยว มายัง
มาแล้วสีขาวมาแล้ว
มันชื่อเจ้าม้านินมังกรต่างหาก ไปเร็วพลขับไปเลย
พร้อม ปูนปูน
เราเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ฟ้าจะมืด เอาล่ะเราได้โจรมาสองถ้ากับว่าคืนนี้นายจะมีปืนใช้แล้วล่ะเพื่อนไม่ต้องกลัวไปนะ หรือเราจะลองเก็บตังค์ให้มันเยอะๆแล้วเราซื้อปืน sniper ดีไหมเรายังไม่เคยซื้อ sniper ลองกันเลยอะ
ต้องลองพี่
เออมันอาจจะ one headshot ก็ได้นะมันยิงเข้าหัวไปแล้วก็เปี้ยงแล้วมันก็ตายไปแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวแต่มันก็ตายไปแล้วนะแบบนั้นนะ โอ้ด้านหน้ามีหมู่บ้านไฟไหม้ด้วยแต่เราจะไม่แวะละเหมือนเดิมเราจะไปที่ หมู่บ้านก่อนนะนะ ปูนปูนไปไปไป อ้าวแหมเรียกว่าหมู่บ้านมีบ้านอยู่หลังเดียวเรียกว่าหมู่บ้านไม่ถูกต้องนะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยนี่ด้านหน้านี่หมู่บ้านของจริง แต่ว่าเราแวะไม่ได้จริงๆทุกคนเราต้องขอโทษด้วยเพราะถ้าเราแวะเราน่าจะ เสียเลือดเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ข้างหลังบ้านโจรเพียบเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โจรห้าตัวเลย
ทำไมพี่
เอาไหวเหรอ ข้างหน้าก็หมู่บ้านแล้วเอาไงอ่ะ ในขี่ม้าไปวิ่งลากไหม
เข้าหมู่บ้านมา โอ้มันจะตามมาเยอะสิ
เหรอ
ลองดูก็ได้
ไปไหมคนละตัว
เฮ้ย ออกสิลูก
มา ลงลง ไปเราค่อยๆขยับเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆเก็บคิวทีละตัวโอเค
ได้พี่เฮ้ยพี่จะมืด
เอา
เข้าเข้าบ้านก่อนไหม
โอ้โหแล้วพระจันทร์แดงไหมเฮ้ยนายขับรถเข้าไปในหมู่บ้านเลย เดี๋ยวฉันลากมันไปเอง
ได้เลยพี่
ไม่มีทางเลือกแล้วฉันพอขี่ม้าได้อยู่
ไป
มาดีมาดีพวกโจรมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว อุ้ยแล้วพี่โดนยิงแล้วพี่โดนยิง แล้วพี่โดนยิง
อย่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายแล้ววิ่งหนีอยู่หมาป่าก็หอนโอ้โหโอ้โห โคตรเร็วเลย โอ้ยมันตามแบบประกบติดชีวิตติดล้อโอ้โห นี่เก่งกว่าปีเจ้านี่อีกโอ้โหมันยิงดูมันยิง เอาข้างหน้ามีซอมบี้อีกโอ้โหนายเข้าเมืองไปหรือยังอ่ะ
เอาแล้วพี่
ฉันกำลังตามมาอยู่นายจะเห็นฉันอยู่ลิบๆปืนปืนเตรียมป้อมปืนเลยป้อมปืนช่วยด้วยป้อมปืนเฮ้ยพี่ว่าเราเปลี่ยนแผนไหมเราซื้อป้อมปืนติดที่รถไฟไหม เออนี่น่าสนใจนะซื้อป้อมปืนติดที่รถไฟอ่ะ
โอ้ แต่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะมากเลยนะพี่
เหมือนเจ้าชูชูเช้าไงเนี่ยพี่ลากมาตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย น่าจะไหวอยู่พี่ลากมาตั้งสี่ห้าตัว
อืม ได้เลยพี่
เราได้แล้วเราได้แล้ว เอาไว้น้องเอาไว้เอาไว้ ได้เพียบเลยน้อง พี่ไปเก็บให้ก่อน อันนี้ซอมบี้ธรรมดาไม่เอาเอาเฮ้ย แล้วทำไมมันเหลือแต่ เหลือแต่ม้าเอา
อ้าวพี่ตายเหรอ
ไม่ใช่เหลือแต่ม้าของไอ้พวกโจรโจรหายไปไหน
อ้าว
เอาโจรโดนยิงแล้วโจรหายโจรจมดินเฉย
อ่า
อะไรวะ โอ้จบเลยอ่ะน้องชายแผนการการค้าของเรา อุตส่าห์วิ่งเอาเลือดไปเสี่ยง
แต่ผมได้ซอมบี้มานะ
ไม่เป็นไรนี่พี่ก็ได้เฮ้ยหมาป่า
ไงมันมันมาแล้วน่ะใช่ป่ะเอานั้นพี่นี่หว่า
อุ้ยของเพียบเลยน้องชายเราโอ้โห มีหมาป่าด้วย หมาป่าเนี่ยไปขายได้ปะลองก่อน
ป้าป้าขาดไม่ได้พี่มัน
โอ้แย่จังอ่ะหมาป่า
เหมือนมีศพอยู่ข้างนอกนะพี่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่ไงเก็บมาแล้วนี่ไง ที่นี่มีถ่านหินขายไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
โอเค
พี่
อะไรอ่ะ โอเค
ซอมบี้
โอเค
เอ้ยไม่ใช่แวมไพร์
โอเคได้เลย เราต้องโอ้โห
เอาแล้ว
เช้าแล้วยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
แต่ผมมีฐานก้อนหนึ่งนะ
โอ้แต่มันจะพอหรือเปล่า ฉันโอ้โห ตัวนี้หมาป่าตัวใหญ่ อ่ะแล้วนี้
อันนี้ต้อง
ไม่เอาไปขาย
เอาไปขายเลยพี่
ตอนนี้ฉันเก็บรวบรวมตังค์ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วจะพอซื้อปืนอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้ไม่มีถ่านหินขายอีกแล้วน้องชาย
ไม่
โอ้โหเราไม่มีถ่านหินตลอดเลยอะน่ากลัวมากเลย
ผมมีป้อมปืน
ป้อมปืนเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้า
อุ้ยร้อยยี่สิบห้าขาดอีกแค่สิบบาทเอง
อืม
เราต้องไปวัดใจกันเมืองต่อไปแล้วน้องพี่ว่าเรารีบไปกันดีกว่า
ไป
ปาตรงปาเตอร์ไม่ต้องซื้อเนาะ
ใช่เพราะผมไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
โอเคไม่ต้องมีหรอกเฮ้ยทำไมมีรูปอยู่ตรงนี้ด้วย
ป้องกัน
นาย
คนขับโดนยิง
โอ้โห มันย่อไม่ได้นะเสียดายจังเลยถ้ามันย่อได้นะเราน่าจะปลอดภัยกว่านี้อ่ะ ตอนนี้เราเหลือ
เดี๋ยวพี่จะแก้
เราเหลือม้าตัวเดียวนะตอนเนี้ย
โอเค
เพราะว่าม้าอีกตัวหนึ่งฉันไม่ได้เอามาด้วยนะเออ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  โอ้เจ้าม้าน้อยมาอืมเฮ้ยเฮ้ยฉันล่วงรถเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน
ไม่
จอดก่อนนายเห็นโจรด้านซ้ายไหม นายนายเห็นโจรด้านซ้ายไหม
ชิบหายแล้วพี่โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
หลบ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 นายหลบนายหลบ
หลบแล้วหลบหลบอยู่หลบอยู่
แล้วพี่พี่ช่วยอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหลบไปนะหลบหลบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงเอง พี่ว่าพี่เคลียร์ได้หมดพี่เคลียร์ได้หมดตรงเนี้ย รอก่อนแต่พี่ต้องเดินอ้อมว่ะ พี่ต้องเดินอ้อมแล้วพี่เคลียร์หมดนี่หนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนึง นี่หนึ่งสองสามสี่โดนหมดโดนหมดเฮ้ยมันมีตัวล่อคนหนึ่งแล้วมันมันง่ายว่ะ มันง่ายเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาโจร มาหาโจรโอ้โห เรียบร้อยน้องพี่เคลียร์หมด
เย้
พี่เก็บก่อนเลยพี่เก็บก่อน
โอ้ยพี่อีกตัวนึง
ไหนอะพี่ไม่เห็น
นี่อยู่ข้างใต้น่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เย้ ยังจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเคมามาเก็บพี่เก็บหมดแล้วพี่เก็บหมดแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราศพไปแบ่งกันขายน้อง
ตายเลย
เออว่ะแล้วทำไมพี่ไม่เก็บศพพวกมันเอาไปเผาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจร้ายจังอะ
มันจะตายแล้วอ่ะผมสงสารน้อง
โอ้ตายตายสงสารสงสารแบบไม่ถูกวิธี
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
ฆ่าน้อง
<laughs>
<laughs> ไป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 
ไป
ไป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  let's go ดีนะว่านายล่อให้ฉันน่ะถ้านายไม่ล่อให้ฉันนะฉันอาจจะยิงมันไม่ได้เลยสักตัว ถือว่าเป็นการประสานงานที่ดีขึ้น
อืมผม ผมว่าเอา paper มาแปะรอบๆนี้เลยไหมพี่เราจะได้ไม่โดนยิง
<laughs> เฮ้ยปิดหน้าต่างใช่ไหมเอ้ยความคิดดี
อ่า
เฮ้ยโอ้ยกระดาษร่วงกระดาษร่วง
เบรกเลย
นายต้องจอดแล้วล่ะ
เบรกเลย เฮ้ย
อะไรอะ
ผ่านล่วงผ่านล่วง
อย่านะของมีค่านะ นายควรจะเอาถ่านไปใส่รถไปเลย รายงานข่าว เราพบยารักษาแล้วอ่ะที่แซนแอนโทนิโอ ปึ๊บอันนี้เราต้องไปแปะตรงไหนฮะประมาณนี้ประมาณนี้โอเค นายเห็นที่ฉันแปะไหมเอาแบบนั้นอะ
พี่แปะไหนนะ
อุ้ย ข้างนี้แปะไม่ได้ว่ะอันนึงต้องแปะจากด้านนอก
เย้
อืมมิดรู้ยังน่าจะมิดละ
ไม่แต่ข้างหลังโบเลยนะ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างหน้ามีอีกปะ let's go
ไปปูนปูน
โอเคหวังว่ามันจะไม่ทะลุหนังสือพิมพ์นะ แต่ถ้าตามหลักฟิสิกส์แล้วอ่ะหนังสือพิมพ์มันควรจะป้องกันกระสุนได้จริงไหม
แต่ว่าต้อง เยอะมาก
หลักฟิสิกส์ข้อไหนก่อนกันได้แล้วไปนายไม่แก้มุกเดี๋ยวไปยิงหัวแตกเลย
เอามันกันได้เนี่ยพี่
จริงเหรอ
ใช่เอา เอ สี่ มารวมกันเยอะๆสามารถกันกระสุนได้นะ
มันต้องเยอะขนาดไหนกันแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าจากฟืนไฟแล้วน่าจะไปไม่ถึงแล้วน้องชาย เราอาจจะต้องแวะเมืองนี้
ผม ผมมีฟืนอยู่
เอาฟืนใส่ไปเลยทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าไม่
เฮ้ย รถ
ไหน เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลยไอ้น้องแย่แล้ว
เอ้ย
ไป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 ขึ้นขึ้น
เอ้ย
ขึ้น
ผมขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ขับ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 เลยขับเลย
ไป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 พี่ยิงให้หน่อย
อืม ยิงอยู่ไอ้กระสุนหมดน้องพี่ตายแล้วพี่ตาย
ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นายนายนายไม่มีผ้าพันแผลใช่ไหม
ใช่แล้ว
จบ
ตายด้วยเลย
โอเค ซึ้งใจไม่นะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ part ต่อไปครับไปแล้วว้าว